เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง 1917 ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่าเรื่องราวของหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็เชิญไปรับชมพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับผมขอสัก 20 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมหน่อยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ 6 เมษายน ปี 1917 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ฉากเปิดมาที่นายทหารอังกฤษ2คนโดยคนหน้ามีชื่อว่าสกอร์ฟิลด์ส่วนคนที่นอนเอาหมวกปิดหน้านั้นมีชื่อว่าเบลคพวกเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่อยู่หน่วยรบเดียวกันแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้สนิทสนมกันมากนักแต่ทันใดนั้นเบลคก็ได้รับคำสั่งจากจ่าว่าให้ตามเขาไปแล้วจ่าก็บอกว่าให้พาเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนโดยที่จ่าก็ไม่ได้บอกว่าจะให้เบลคไปทำอะไร เบลคจึงขอให้สกอร์ฟิลด์ไปเป็นเพื่อนเขาที ซึ่งสกอร์ฟิลด์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ในระหว่างทางนะครับ เบลคก็ต้องประหลาดใจว่าทำไมพวกทหารอังกฤษถึงเตรียมตัวรบกัน ทั้งๆที่ใกล้ถึงเวลาที่พวกเขาจะได้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวจากนั้นจ่าก็ได้บอกกับพวกเขาว่า ดูเหมือนว่าแผนการจะเปลี่ยนเล็กน้อยและกำหนดการที่จะได้กลับบ้านก็จะต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนจากนั้นจ่าก็ให้เบลคและสกอร์ฟิลด์เข้าไปพบกับนายพลอีลินมอร์ เบลคก็เลยบอกกับสกอร์ฟิลด์ว่าท่านนายพลมาด้วยตัวเองเลยแสดงว่าจะต้องเป็นเรื่องสำคัญแน่ๆ นายพลอีลินมอร์ก็ได้บอกแผนการลับ ที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นถึงกับตั้งตัวไม่ทันเพราะพวกเขาคิดว่าถูกจ่าเรียกมาเพื่อให้ช่วยขนเสบียงเฉยๆนายพลอีลินมอร์ได้บอกกับเบลคว่าพี่ชายของนายที่ประจำการอยู่ที่หน่วยดีวอน2กำลังมีอันตราย พวกเราได้รับสารจากดีวอน2ว่า แนวหน้าของพวกเยอรมันได้ถอยทัพไปแล้วเพื่อที่จะไปตั้งแนวรับถัดออกไป9ไมล์และหน่วยดีวอน2ซึ่งนำทัพโดยนายพลแมคเคนซี่ก็วางแผนจะบุกไปโจมตีที่นั่นตอนรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ พวกเขาคิดว่าการทำลายฐานของพวกมันจะทำให้เราชนะแต่พวกเขาคิดผิด ถ้าพวกเขาไปถึงที่นั่น ก็จะต้องเจอกับปืนใหญ่ขนาดมหึมาที่ถูกพวกเยอรมันพัฒนาขึ้นอย่างลับๆทางเราพยายามจะติดต่อกับพวกเขาเพื่อบอกให้พวกเขาถอยทัพแต่สายสัญญาณทั้งหมดก็ถูกตัดทิ้งภารกิจของพวกนายก็คือนำจดหมายจากฉันไปส่งให้นายพลแมคเคนซี่เพื่อหยุดการโจมตีถ้าพวกนายไปไม่ทันทหาร 1,600 คนจะต้องตายเปล่า รวมถึงพี่ชายนายด้วยเบลค ซึ่งหลังจากนายพลพูดจบนะครับเบลคและสกอร์ฟิลด์ก็มีสีหน้าแย่สุดๆแต่ทว่าเบลคก็ตอบตกลงรับภารกิจทันทีเพราะพี่ชายของเขาที่อยู่ในหน่วยดีวอน2นั้นกำลังมีอันตรายนั่นเอง ส่วนสกอร์ฟิลด์นั้นก็ไม่สามารถปฏิเสธคำสั่งจากนายพลได้เขาจึงต้องออกเดินทางไปกับเบลคด้วยหรือพูดง่ายๆก็คือเบลคลากสกอร์ฟิลด์มาซวยโดยที่เบลคก็ไม่ได้ตั้งใจ และก่อนไปนะครับสกอร์ฟิลด์ก็ถามกับนายพลว่ามีแค่พวกเราจริงๆเหรอครับ นายพลก็เลยบอกว่าถ้าเคลื่อนที่เป็นกลุ่มใหญ่ก็จะถูกสังเกตได้ง่าย ซึ่งที่นายพลเลือกเบลคนะครับผมก็เป็นเพราะว่าเขานั้นใช้แผนที่เก่ง แถมพี่ชายก็อยู่ที่หน่วยดีวัน2ทำให้เบลคมีแรงจูงใจกับภารกิจมากกว่าทหารคนอื่นๆ จากนั้นเบลคนะครับผมก็รีบออกเดินทางไปอย่างเร่งรีบ สกอร์ฟิลด์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเบลคเราต้องคุยกันก่อนนะ อย่างน้อยเราก็ควรรอให้มันค่ำก่อน ไม่งั้นพวกเยอรมันจะเห็นตัวเรา เบลคก็เลยตอบสกอร์ฟิลด์ไปด้วยความโมโหว่าทำไมต้องคุยด้วย ไม่มีอะไรต้องคิดเลย พี่ชายฉันอยู่ที่นั่น แล้วอีกอย่างนายพลก็บอกให้เราไปทันทีนะ สกอร์ฟิลด์ซึ่งมีประสบการณ์รบมาก่อน เขาจึงบอกกับเบลคว่าฉันเคยเห็นที่นั่น ถ้านายออกไป เราไปได้ไม่เกิน10 ยาร์ดหรอก เบลคก็เลยบอกว่า พวกนั้นถอยทัพไปแล้วไม่ใช่หรือไง สกอร์ฟิลด์ก็พยายามจะห้ามแล้วบอกว่านายไม่รู้หรอกเบลคนายไม่เคยไปที่นั่น พวกเรามีเวลาเดินทางตั้ง 6-8 ชั่วโมง เพราะงั้นเรารอให้มืดก่อนก็ยังได้ เบลคก็บอกว่านั่นมันอาณาเขตของศัตรูนะ เราอาจจะเจออะไรก็ได้ ที่มันทำให้การเดินทางล่าช้าลง เราต้องรีบไป นายก็พูดได้สิ พี่ชายนายไม่ได้อยู่ที่นั่นนี่ สกอร์ฟิลด์นะครับก็เลยจำใจช่วยเบลค เพราะเขาไม่สามารถปล่อยเบลคให้มาคนเดียวได้ เพราะเบลคจะตายอย่างแน่นอน จากนั้นพวกเขาก็เดินทางมาถึงที่แนวหน้า ซึ่งมีทหารอังกฤษเฝ้ายามอยู่เป็นจำนวนมาก และพวกเขาก็ได้พบกับคนที่บาดเจ็บสาหัส ทำให้พวกเขารู้เลยว่า ถ้าพวกเขาพ้นจากเขตนี้ไปแล้ว มันจะอันตรายแค่ไหน ในระหว่างทาง เบลคก็รีบซะจนเดินไปชนกับคนเจ็บล้ม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ขอโทษ เพราะว่าเขารีบมากๆ จนเขาเกือบที่จะมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนของคนที่เจ็บ แต่ว่าสกอร์ฟิลด์ก็เดินมาช่วย แล้วก็บอกว่านี่เป็นคำสั่งฉุกเฉินจากนายพล พวกเรากำลังรีบมากๆ พวกเขาจึงยอมปล่อยเบลคมา ซึ่งสีหน้าของเบลคก็ไม่ค่อยจะดีเลยนะครับ เพราะว่าภารกิจครั้งนี้มันมีความกดดันที่สูงมากๆนั่นเอง จากนั้นเขาก็เดินทางมาพบกับร้อยโทเลสลี่ เพื่อขอคำแนะนำในการผ่านทาง เพราะพวกเขาจะต้องเดินทางกันอีกไกลมาก ก่อนจะไปถึงดีวัน2ร้อยโทเลสลี่ก็เลยบอกว่านี่มันบ้าไปแล้ว นายจะออกไปจริงเหรอ ด้านหน้าถัดออกไป มันคือแนวหน้าของพวกเยอรมันแล้วนะ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นคำสั่งของนายพล เขาจึงยอมบอกทางไปให้กับเบลคและสกอร์ฟิลด์อย่างละเอียด พร้อมทั้งเตือนว่าระวังหลุมที่เกิดจากระเบิดด้วย ถ้าตกลงไปจะขึ้นไม่ได้เพราะมันลึกมาก แล้วถ้าพวกนายไม่ถูกยิง ให้พยายามกลับมาที่นี่ เราจะไม่ไปตามจนกว่าจะมืด และถ้าเกิดว่าพวกนายรอดไปได้ และฝ่าข้ามแนวหน้าของพวกมันได้สำเร็จ ให้ยิงสัญญาณไฟบอกด้วย พวกเราจะได้ไม่ต้องออกไปตาม และในขณะที่พวกเขากำลังจะปีนขึ้นไป ก็เป็นบรรยากาศที่กดดันมากๆ เพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่า ด้านบนนั้นมีอะไรรอพวกเขาอยู่ พวกเขาจึงต้องเคลื่อนที่กันแบบระวังตัวสุดๆ และหลังจากที่พวกเขาเริ่มเดินทางกันได้ไม่ทันไร สกอร์ฟิลด์ก็ได้ถูกลวดหนามบาดอย่างหวาดเสียว จากนั้นสกอร์ฟิลด์ก็บอกให้เบลครีบหาที่กำบังก่อน เพราะพวกเขาอาจจะถูกซุ่มยิงจากตรงไหนก็ได้ แต่ทว่าความซวยยังไม่หมดเท่านั้น ในขณะที่พวกเขาหลบอยู่ในหลุมนั่นเอง เบลคก็ดันตกใจซากศพ และชนกับสกอร์ฟิลด์อย่างไม่ตั้งใจ ทำให้มือของสกอร์ฟิลด์นั้นจุ่มเข้าไปในศพ และติดเชื้อในทันที สภาพของสกอร์ฟิลด์นั้นก็เลยทุลักทุเลตั้งแต่เริ่มออกเดินทางเลย แต่พวกเขาก็ยังคงออกเดินทางกันต่อ จนมาถึงที่แนวหน้าของพวกเยอรมัน แล้วก็พบว่าพวกมันเพิ่งไปจากที่นี่ได้ไม่นาน ต่อมาเบลคและสกอร์ฟิลด์ก็เดินทางผ่านค่ายที่พักของพวกมัน โดยสกอร์ฟิลด์ก็ได้พบกับเสบียงที่พวกมันได้ทิ้งเอาไว้ แต่ทันใดนั้นสกอร์ฟิลด์ซึ่งเป็นทหารที่มีไหวพริบอันยอดเยี่ยม เขาก็สังเกตเห็นได้ว่ามันเป็นกับดักระเบิดที่พวกเยอรมันได้วางเอาไว้ เขาก็เลยสั่งให้เบลคห้ามขยับตัว เพราะไม่รู้ว่ามีกับดักตรงไหนอีกบ้าง แต่ทว่าทันใดนั้นก็ดันมีหนูตัวหนึ่งกระโดดลงมาพอดี สกอร์ฟิลด์จึงพยายามจะเข้าไปหยิบมันออก เพื่อไม่ให้มันวิ่งไปเหยียบกับระเบิดและตายกันหมด ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง หนูมันก็ดันวิ่งไปเหยียบกับระเบิดพอดี นั่นจึงทำให้ทั้งคู่โดนระเบิด สกอร์ฟิลด์นั้นถูกทับอยู่ในซากหิน และที่นี่ก็กำลังจะถล่มลง เบลคซึ่งมีเวลามากพอที่จะหนี แต่ทว่าเขาก็กลับไปช่วยสกอร์ฟิลด์ออกมาจากซาก สกอร์ฟิลด์ได้บอกกับเบลคว่าฉันมองไม่เห็นเลย เบลคก็เลยบอกว่าจับฉันไว้แน่นๆนะห้ามปล่อย แล้วเดินตามฉันมา จากนั้นพวกเขาก็เดินทางมาถึงที่ที่เป็นเหวลึก สกอร์ฟิลด์นั้นก็ไม่กล้ากระโดด เพราะว่าเขากลัวตกลงไป แต่เบลคก็บอกว่านายต้องเชื่อใจฉัน โดดเลย จากนั้นสกอร์ฟิลด์ก็กระโดดข้ามมาได้สำเร็จ และพวกเขาก็ออกมาด้านนอกได้ทันเวลาพอดี จากนั้นสกอร์ฟิลด์ก็เอาน้ำสะอาดมาล้างตา และหลังจากที่เขาเกือบตาย เขาก็เลยพูดเสียงดังกับเบลคว่า เหตุผลอะไรที่ทำให้นายมาเลือกฉันเนี่ย เบลคก็เลยบอกว่า ก็ฉันไม่รู้ว่าจ่าจะให้เรามาทำอะไรแบบนี้ ฉันคิดว่าเขาจะให้เราไปขนเสบียงเฉยๆ นายจะกลับไปก็ได้นะ ฉันไม่ว่าหรอก และพอสกอร์ฟิลด์ใจเย็นลงนะครับ เขาก็บอกว่าเขาจะไปต่อกับเบลค เพราะว่าภารกิจครั้งนี้นั้นสำคัญมากๆ และใหญ่เกินกว่าที่เบลคจะทำคนเดียวสำเร็จ หลังจากที่เบลคยิงสัญญาณไฟ พวกเขาก็ได้เจอกับซากปืนใหญ่ของพวกเยอรมัน ซึ่งมันล้ำสมัยมากๆ ซึ่งก็เป็นไปตามที่นายพลบอก และถ้าพวกเขาไปไม่ทัน หน่วยดีวอน2ก็จะต้องบุกไปเจอปืนใหญ่พวกนี้ที่ฐานของพวกมัน ซึ่งที่พวกมันทำลายปืนใหญ่พวกนี้ทิ้ง ก็เป็นเพราะว่าพวกมันขนกลับไปไม่ไหว และเพื่อไม่ให้พวกอังกฤษได้ไปด้วยนั่นเอง จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ และในระหว่างทางเบลกก็ได้เล่าเรื่องตลกให้สกอร์ฟิลด์ฟัง พวกเขาจะได้ไม่เครียดมาก นั่นจึงทำให้บรรยากาศนั้นตึงเครียดลดน้อยลงอย่างมาก จากนั้นสกอร์ฟิลด์ก็ได้เล่าให้เบลกฟังว่า จริงๆแล้วเขาเคยได้รับเข็มกลัดกล้าหาญ แต่ว่าเขาเอามันไปแลกกับน้ำดื่ม เพราะสำหรับเขามันไม่ได้มีค่าอะไรเลย ถ้าเขาตายในระหว่างการรบ เหรียญนั่นก็แค่ดีบุกธรรมดาที่เอาไว้ให้ครอบครัวดูต่างหน้าก็เท่านั้น และหลังจากที่ทั้งสองคนฝ่าความเป็นความตายด้วยกันมา ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ต้องเดินทางผ่านกระท่อมเล็กๆ ซึ่งทั้งสองคนก็ต้องเข้าไปเช็คดูให้แน่ใจว่าไม่มีศัตรูอยู่ เพื่อที่จะได้เดินทางผ่านโดยสะดวก พวกเขาเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังนั้นอย่างระมัดระวัง แต่ก็พบว่าไม่มีคนอยู่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี จากนั้นสกอร์ฟิลด์ก็พบกับนมที่ถูกรีดทิ้งเอาไว้ เขาจึงรีบเทใส่ขวดน้ำของเขา และทันใดนั้นเอง ความซวยของเขาก็ยังไม่จบ เครื่องบินของฝั่งเยอรมันคันหนึ่งที่ถูกไล่ล่าโดยเครื่องบินของอังกฤษ มันก็โดนยิงถล่มจนเครื่องของมันนั้นตกลง แต่ทว่ามันก็กลับพุ่งมาหาสกอร์ฟิลด์ทันที สกอร์ฟิลด์และเบลกจึงต้องวิ่งหนีกันอย่างสุดชีวิต จนรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด จากนั้นเขาก็พบกับนักบินของฝั่งเยอรมัน ซึ่งกำลังโดนไฟคลอกอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละพวกกัน แต่พวกเขาไม่สามารถทนมองเพื่อนมนุษย์ถูกไฟคลอกตายได้ พวกเขาจึงทำการช่วยเหลือทหารเยอรมันคนนั้น ออกมาจากซากเครื่องบินที่กำลังไฟไหม้ สกอร์ฟิลด์ได้บอกกับเบลกว่าเขากำลังทรมานนะ เราควรฆ่าเขา เขาจะได้ไม่ต้องทรมาน และด้วยความที่เบลกนั้นเป็นคนดีมาก เขาก็เลยบอกว่าให้สกอร์ฟิลด์ไปเอาน้ำมา แล้วช่วยปฐมพยาบาลให้เขาก่อนเพราะว่าเขากำลังจะตาย สกอร์ฟิลด์ก็เลยเดินไปเอาน้ำมาให้ เพราะคิดว่าทหารคนนั้นไม่น่าจะมีพิษมีภัย และเขาน่าจะมองพวกเราเป็นมิตร เพราะพวกเราเพิ่งจะช่วยเหลือเขาไป แต่ทว่าสกอร์ฟิลด์กลับคิดผิด และทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเบลกพูดว่า หยุดนะ อย่า และพอสกอร์ฟิลด์หันไป มันก็สายไปแล้ว เบลกได้ถูกทหารเยอรมันคนนั้นใช้มีดแทงเข้าไปที่ท้อง เพราะมันคิดว่าไหนๆมันก็ต้องตายแล้ว มันก็ขอฆ่าทหารอังกฤษให้ได้สักคนแล้วกัน สกอร์ฟิลด์เห็นดังนั้น จึงรีบใช้ปืนยิงทหารเยอรมันจนตาย แต่เขาก็พบว่าอาการของเบลกนั้นหนักมาก และมีเลือดไหลออกมาจนท่วม สกอร์ฟิลด์พูดว่าเราต้องไปหาคนมาช่วย น่าจะมีหมออยู่ไม่ไกลมาก เบลกก็เลยบอกว่าให้สกอร์ฟิลด์ไปตามหมอมาที เพราะว่าเขาไปไม่ไหว สกอร์ฟิลด์ก็เลยบอกว่าไม่ได้ เราต้องไปด้วยกัน ถ้าให้เขาไปตามหมอมา หมอก็จะมาไม่ทัน จากนั้น สกอร์ฟิลด์พยายามลากเบลคเพื่อที่จะไปหาหมอด้วยกันให้ได้ แต่ทว่ามันก็สุดหนทางที่จะช่วย เพราะว่าแผลของเขานั้นมันสาหัสเกินไป สกอร์ฟิลด์ก็เลยตัดสินใจนั่งเป็นเพื่อนเบลคจนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของเขา เบลคได้บอกกับสกอร์ฟิลด์ว่านายล่วงหน้าไปก่อนได้เลย แล้วฉันจะตามไป ไปหาพี่ชายฉัน นายจะรู้เมื่อเห็นเขา เขาหน้าตาเหมือนฉันแค่แก่กว่า จากนั้นสติของเบลคก็เริ่มเลือนลาง เพราะว่าเขานั้นเสียเลือดมาก จนเริ่มเพ้ออะไรไปเรื่อย และคำขอสุดท้ายของเขา คือให้สกอร์ฟิลด์บอกกับครอบครัวเขาทีว่า ก่อนตายเขาไม่ได้หวาดกลัว และเขาก็รักครอบครัวมากๆ สกอร์ฟิลด์จึงให้สัญญากับเบลค และในวินาทีสุดท้ายของเบลค เขาก็ยังเป็นห่วงสกอร์ฟิลด์ เบลคได้ถามว่านายบอกฉันสิ ว่านายรู้เส้นทางที่จะไปต่อ สกอร์ฟิลด์ก็เลยทวนเส้นทางทั้งหมดให้เบลคฟัง เพื่อให้เขาจากไปอย่างหมดห่วง ฉันจะไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จนกว่าจะถึงอีคัส และออกจากเมืองนั้นไปทางทิศตะวันออก จนถึงกรีนเซลวูด ฉันจะต้องไปที่ดีวอน2เอาจดหมายให้ผู้กอง และไปหาพี่ชายนาย ที่หน้าเหมือนกับนายแต่ว่าแก่กว่า และพอสกอร์ฟิลด์พูดจบ เบลคนั้นก็ได้จากไปอย่างสงบ สกอร์ฟิลด์ก็สงสารเบลคมากๆ ที่ต้องมาตายเพราะความเป็นคนดีของเขา ต่อมาสกอร์ฟิลด์ก็ได้พบกับพวกทหารอังกฤษอีกหน่วยโดยบังเอิญ โดยขบวนรถของพวกเขาต้องมาหยุดที่กระท่อมนี่ เพราะว่ามันมีต้นไม้ล้มขวางทางอยู่ ซึ่งทางที่พวกเขากำลังจะไปนั้น มันก็ผ่านดีวอน2ด้วย สกอร์ฟิลด์จึงได้ติดรถพวกเขามา พอสกอร์ฟิลด์ขึ้นมาบนรถ ทหารหน่วยนี้ก็คุยกันอย่างสนุกสนาน มีแค่เขาเท่านั้นที่ขำไม่ออกจากเหตุการณ์ที่เจอมา ทุกคนในรถนะครับ ก็เลยพอจะรู้ว่าสกอร์ฟิลด์นั้นเพิ่งจะผ่านเรื่องแย่ๆมา จากนั้นรถมันก็ดันไปต่อไม่ได้ เนื่องจากตกลงไปในโคลน สกอร์ฟิลด์ซึ่งมีภารกิจที่สำคัญต้องไปทำ เขาก็เลยตะโกนสั่งให้ทุกคนช่วยกันลงมาเข็น แล้วก็บอกว่าให้รีบๆหน่อย ซึ่งทุกคนนะครับก็ไม่ค่อยเต็มใจจะช่วย เพราะคิดว่าสกอร์ฟิลด์เป็นใคร อยู่ดีๆก็มาสั่ง พวกเขาก็เลยคิดว่าจะหาไม้มาดามล้อก่อน แล้วค่อยเข็นน่าจะง่ายกว่า แต่ว่าการไปหาไม้มานั้น มันก็เสียเวลาเกินไป สกอร์ฟิลด์ก็เลยบอกว่าได้โปรด พวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ เมื่อทุกคนเห็นดังนั้น เขาจึงเข้าใจได้ในทันทีว่าที่สกอร์ฟิลด์เอาแต่ตะโกนออกคำสั่ง และทำตัวเป็นใหญ่ เป็นเพราะว่าเขามีเรื่องสำคัญมากๆต้องไปทำนั่นเอง ทุกคนจึงช่วยกันเข็นรถ และทำให้มันไปต่อได้ในที่สุด และพวกเขาก็ถามสกอร์ฟิลด์ว่านายจะไปที่ไหนกันแน่ สกอร์ฟิลด์จึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พวกเขาฟัง พวกเขาจึงอวยพรให้สกอร์ฟิลด์โชคดี จากนั้นขบวนรถก็เดินทางมาถึงสะพานที่หักและไปต่อไม่ได้ พวกเขาจึงต้องอ้อมไปอีกทาง แต่ว่าสกอร์ฟิลด์นั้นไม่มีเวลาจะมาอ้อมแล้ว เพราะเขาต้องไปให้ทันก่อนรุ่งสาง เขาจึงขอแยกทางกับทุกคนตรงนี้ และในระหว่างที่เขากำลังเดินทรงตัวเพื่อข้ามสะพานอยู่นั้น เขาก็ถูกซุ่มยิงโดยทหารของเยอรมันคนหนึ่ง สกอร์ฟิลด์ก็ตกใจมากๆ และรีบปีนสะพานข้ามไปให้เร็วที่สุด จากนั้นเขาก็ทำการยิงตอบโต้กันอยู่พักหนึ่ง และในที่สุดสกอร์ฟิลด์ก็ยิงโดนมันจนได้ และเขาก็ต้องเข้าไปในตึกเพื่อเช็คดูว่ามันตายจริงหรือเปล่า เพื่อที่เขาจะได้ไม่โดนตลบหลังตอนออกเดินทางต่อ แต่เมื่อสกอร์ฟิลด์เปิดประตู เขาก็ต้องพบกับทหารเยอรมันคนนั้น ซึ่งมันยังไม่ตาย และพวกเขาก็ทำการยิงสวนแลกกันคนละนัด โดยสกอร์ฟิลด์สังหารมันได้สำเร็จ แต่ทว่าเขาก็ถูกยิงเข้าที่หมวก จนตกบันไดและสลบไป หลายชั่วโมงผ่านไปนะครับผม สกอร์ฟิลด์ก็เริ่มได้สติ จากนั้นสกอร์ฟิลด์จึงรีบออกเดินทางโดยด่วน เพราะการที่เขาสลบไปนานนั้น อาจทำให้เขาไปถึงที่ดีวอน2ไม่ทันเวลา สกอร์ฟิลด์นะครับวิ่งอย่างสุดกำลัง เท่าที่เขาจะสามารถทำได้ แต่เขาก็กลับพบกับทหารคนหนึ่ง ซึ่งสกอร์ฟิลด์ก็ไม่กล้ายิง เพราะเขาไม่มั่นใจว่าเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า แต่ทว่ามันก็รีบยิงเปิดสกอร์ฟิลด์ทันที เขาจึงต้องรีบวิ่งหนีตาย และเข้าไปแอบอยู่ที่ห้องใต้ดิน และได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นก็กลัวมากๆ เพราะคิดว่าสกอร์ฟิลด์เป็นคนเยอรมัน เขาจึงได้บอกกับเธอว่าไม่ต้องกลัว เพราะเขาเป็นคนอังกฤษ สกอร์ฟิลด์ได้มอบน้ำและอาหารทั้งหมดให้กับหญิงสาว เพราะว่าเธอนั้นต้องเลี้ยงดูเด็กทารกคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ลูกของเธอแต่ว่าเขาถูกทิ้งเอาไว้ หญิงสาวได้ขอร้องให้สกอร์ฟิลด์ ช่วยอยู่ปกป้องเธอกับเด็กทารก แต่ทว่าเขานั้นก็บอกกับเธอไปว่าเขาต้องรีบไป จากนั้นสกอร์ฟิลด์ก็ออกเดินทางต่อ แต่ความซวยของเขาก็ทำให้เขาเจอกับทหารเยอรมันเข้าโดยบังเอิญ สกอร์ฟิลด์พยายามบอกให้ทหารคนนั้นเงียบ เพราะเขาจะขอผ่านทางไปดีๆ แต่ทว่ามันก็กลับตะโกนเรียกพวกของมัน สกอร์ฟิลด์จึงต้องฆ่าเขาทิ้งแบบไม่มีทางเลือก และทันใดนั้นก็มีทหารเยอรมันอีกคนเข้ามาเห็นพอดี มันจึงตะโกนเรียกพวก สกอร์ฟิลด์จึงต้องวิ่งหนีกระสุนอย่างสุดชีวิต จากนั้นเขาก็ทำการกระโดดลงไปในน้ำและรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด และหลังจากที่เขาขึ้นมาบนบก เขาก็ร้องไห้ออกมา เพราะสิ่งที่เขาเจอมาวันนี้นั้น หนักเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะรับไหว และภารกิจของเขา มันก็กำลังจะล้มเหลว เพราะแสงอาทิตย์มันก็กำลังจะขึ้นแล้วนั่นเอง สกอร์ฟิลด์เดินอย่างสิ้นหวังเข้าไปในป่า แต่แล้วทันใดนั้น เขาก็พบกับกลุ่มทหารอังกฤษ ซึ่งนั่งล้อมวงกันอยู่ พอพวกเขาเห็นสภาพของสกอร์ฟิลด์เขาจึงเข้ามาถามว่า นายมาจากกองไหนเนี่ยเพื่อน สภาพนายดูไม่ได้เลยนะ แล้วมาทำอะไรที่นี่ สกอร์ฟิลด์จึงตอบว่า ผมต้องไปพบพวกดีวอน2ให้ทันเวลา และพวกเขาก็ตอบกลับมาว่า พวกเรานี่แหละดีวอน2พอสกอร์ฟิลด์ได้ยินดังนั้น เขาจึงรู้สึกมีความหวัง และมีแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สกอร์ฟิลด์ได้ถามว่า นี่มันเช้าแล้ว ทำไมพวกคุณยังไม่เตรียมตัวออกไปรบอีก พวกเขาจึงตอบว่า พวกเราอยู่กลุ่มที่ 4 พวกเราคือกลุ่มสุดท้าย มีหน้าที่โจมตีตอนกลางคืน ส่วนกลุ่มที่1น่ะ เตรียมพร้อมออกรบแล้ว พอสกอร์ฟิลด์ได้ยินดังนั้น เขาจึงรีบวิ่งไปยังแนวหน้าทันที ซึ่งพอเขาวิ่งมาถึงแนวหน้า เขาก็ถึงกับต้องอุทานว่าแม่เจ้า เพราะว่าทหารทุกคนได้เข้าประจำที่ และเตรียมที่จะบุกไปลุยกับพวกเยอรมันแล้ว โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นกับดัก และมีปืนใหญ่จำนวนมากรอพวกเขาอยู่ สกอร์ฟิลด์นะครับ พยายามบอกกับจ่าว่าจะส่งทหารออกไป นี่มันเป็นกับดัก ผมมีสารจากนายพลแมคเคนซี่ แต่ว่าเขาก็ไม่ฟังสกอร์ฟิลด์เพราะว่าเขาจะรับคำสั่งจากผู้บัญชาการของเขาเท่านั้น สกอร์ฟิลด์จึงต้องเร่งตามหาตัวนายพลแมคเคนซี่ต่อ และพอเขาเดินมาถึงตรงกลาง เขาก็พบกับจ่าคนหนึ่ง ซึ่งกำลังนับถอยหลังเวลา1 นาที สกอร์ฟิลด์ได้ถามกับจ่าว่านายพลแมคเคนซี่อยู่ที่ไหน ผมมีคำสั่งถอยทัพจากนายพลอิลินมอร์ ซึ่งพอจ่าได้ยินดังนั้นเขาก็ตกใจมาก แต่ว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้ จ่าก็เลยบอกสกอร์ฟิลด์ว่า ตรงไปอีกประมาณ 300 ยาร์ด นายพลแมคเคนซี่อยู่ในอุโมงค์ แต่นายจะต้องรอให้ทหารชุดแรกบุกขึ้นไปก่อนนะ เพราะพวกเขาจะขวางทางนาย สกอร์ฟิลด์นะครับผมก็คิดในใจว่าแย่แล้ว ถ้ารอให้ทหารชุดแรกขึ้นไปจนหมด ก็จะมีทหารตายเป็นจำนวนมาก เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้เส้นทางด้านบน แล้วเขาก็ทำการวิ่งขึ้นไปด้านบน เพราะมันจะทำให้เขาไปถึงพันเอกได้เร็วกว่า จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงสัญญาณ ทหารชุดแรกนั้นได้วิ่งกรูกันเข้าไปปะทะกับฝ่ายเยอรมัน ส่วนสกอร์ฟิลด์นั้นก็วิ่งอย่างสุดกำลังเพื่อไปส่งสารให้ได้ ก่อนที่ทหารชุดต่อไปจะบุกเข้าตีข้าศึก จนเขาชนเข้ากับทหารหลายคน แล้วก็ล้มลง แต่สกอร์ฟิลด์ก็ยังคงลุกขึ้น เพราะเขาจะไม่ยอมให้เบลคตายเปล่า และภารกิจครั้งนี้จะต้องสำเร็จ สกอร์ฟิลด์ยังคงวิ่งต่อไป วิ่งแล้วก็วิ่ง ทั้งที่ร่างกายของเขานั้นวิ่งแทบจะไม่ไหวแล้วก็ตาม ทันทีที่เขาวิ่งมาถึง 300 ยาร์ด เขาก็กระโดดลงไปอย่างเท่ และเขาก็พยายามจะเข้าไปในอุโมงค์ แต่ก็ถูกทหาร2คนกันเอาไว้ แล้วก็บอกว่านายไม่มีใบอนุญาตให้เข้าพบนายพลนะ จะเข้าพบนายพลเนี่ย มีใบอนุญาตหรือยัง สกอร์ฟิลด์จึงใช้แรงที่มีอยู่ทั้งหมด ผลักทหารทั้งสองคนออกไป แล้วก็เข้าไปเจอนายพลแมคเคนซี่ได้สำเร็จ สกอร์ฟิลด์พูดว่า ท่านครับ ท่านต้องหยุดการโจมตีเดี๋ยวนี้ ผมถูกสั่งมาให้หยุดท่าน ผมสิบตรีสกอร์ฟิลด์จากกอง 8 ได้รับคำสั่งโดยตรงจากนายพลอิลินมอร์ แต่ถ้าว่านายพลแมคเคนซี่นะครับผม ก็ไม่ฟังในสิ่งที่สกอร์ฟิลด์พูด แล้วเขาก็บอกว่าข้าศึกกำลังล่าถอย และเรากำลังจะชนะสงคราม ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมเท่านั้น แต่ทว่าสกอร์ฟิลด์ก็ไม่ยอมแพ้ และพยายามให้นายพลอ่านจดหมายให้ได้ จนกระทั่งนายพลแมคเคนซี่เห็นในความพยายามของเขา เขาจึงยอมอ่านจดหมาย และเมื่อเขาได้อ่านมัน เขาก็ได้รู้ถึงเรื่องปืนใหญ่ที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน นายพลแมคเคนซี่จึงสั่งถอนทัพในทันที ซึ่งภารกิจของสกอร์ฟิลด์นั้นก็สำเร็จลุล่วงได้ในที่สุด จากนั้นสกอร์ฟิลด์ก็พยายามเดินตามหาพี่ชายของเบลก ซึ่งเบลกบอกว่าหน้าเหมือนเขาแค่แก่กว่า จนในที่สุดเขาก็ได้มาเจอกับผู้หมวดเบลก ซึ่งพอเขารู้ว่าสกอร์ฟิลด์มาจากกอง 8 เขาก็เลยถามว่างั้นนายก็ต้องรู้จักกับเบลกอะสิ เบลกมาที่นี่ด้วยเหรอ เขาอยู่ไหน แต่พอสกอร์ฟิลด์เงียบ ผู้หมวดเบลกก็รู้ได้ทันทีว่าน้องชายของเขานั้นไม่อยู่แล้ว พร้อมกับน้ำตาที่เริ่มล้นออกมา สกอร์ฟิลด์ได้บอกกับผู้หมวดเบลกว่า น้องชายของคุณ เขาเป็นคนดี แถมยังช่วยชีวิตผมเอาไว้ เขาฝากมาบอกว่าเขาไม่ได้ตายอย่างโดดเดี่ยว และเขารักครอบครัวมากๆ ผู้หมวดก็เลยบอกกับสกอร์ฟิลด์ว่า ฉันดีใจนะ ที่นายอยู่กับเขา และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ และถ้าคุณผู้ชมดูแล้วสนุกนะครับ ผมต้องรบกวนคุณผู้ชม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบมากๆ ก็สามารถกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับผม